และที่เห็นด้านหลังผมนี้นะครับคือรถไฟฟ้า ERA ATOM ครับ เทรนด์รถไฟฟ้าในปัจจุบันนะครับเราจะเห็นยอดขายของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับคนรุ่นหลังเนี่ยตั้งแต่สิบกว่าขวบมาจนถึงสามสิบตอนนี้ ทุกคนมี Active Lifestyle มากกว่าคนรุ่นเราผมเชื่อว่าตอนนี้ในยุโรปก็เป็นในอเมริกาก็เป็นคือเขาไม่ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวใช้แรงเราด้วยใช้ไฟฟ้าช่วยกันด้วยทำให้เขาเรียกว่าลดการใช้ปริมาณฟอสซิลอย่างเหลือเชื่อแล้วก็เป็นที่นิยมขึ้นเรื่อยๆด้วย ตัวรถสามล้อไฟฟ้า ERA ATOM เนี่ยเป็นผลงานที่เกิดขึ้นในโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่นะครับโดยที่มีการสนับสนุนมาจากกระทรวงอวนะครับและก็ทางสถาบันครับโดยที่แนวคิดของผู้เข้าร่วมอบรมนะครับอยากจะได้รถสามล้อที่มาใช้แทนรถมอเตอร์ไซค์นะครับสำหรับคุณพ่อซึ่งเป็นผู้สูงอายุเนี่ยในการช่วยลดอุบัติเหตุระบบกันสะเทือนของเราเนี่ยเราออกแบบด้วยระบบ Multi-Link ก็จะเป็นการเขาเรียกถ่ายน้ำหนักแยกกันเป็นอิสระเพราะฉะนั้นการจะเลี้ยวแล้วคว่ำ คันนี้ก็จะทำได้ดีกว่าตัวสามล้อ ERA ATOM รุ่นก่อนหน้านะครับจะเป็นไฟเบอร์กลาสพ่นสีแต่งสีนะครับใช้สารเคมีในการทำให้รถดูสวยงาม เราก็เลือกที่จะใช้วัสดุที่เป็นของเหลือใช้จากธรรมชาติจะมีเส้นใยกัญชงนะครับเส้นใยกล้วยแล้วก็เส้นใยมะพร้าวอนาคตเราก็จะทำการ ลิงก์ของที่เกิดจากการเกษตรกับการออกแบบยานยนต์ไฟฟ้าอีกแน่นอนนะครับซึ่งอันนี้เป็นเทรนด์ที่ในยุโรปกำลังทำนะครับ ทำไมเราถึงเลือก ไฟฟ้ามากกว่าน้ำมันอันที่หนึ่งก็คือการออกแบบและสร้างยานพาหนะเนี่ยตัวรถไฟฟ้าใช้ชิ้นส่วนน้อยกว่ามากราคาก็ถูกลงเยอะปัจจัยที่สองก็คือการที่ราคาน้ำมันแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับคงไม่มีวันถูกลงครับตัว ERA ATOM ที่เป็นรุ่นมาตรฐานเนี่ยวิ่งได้ระยะทางประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลต่อหนึ่งการชาร์จนะครับ โดยที่ทำความเร็วได้ไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบ กิโลขึ้นอยู่กับที่เราตั้งไว้ครับแผนการพัฒนาตัวสามล้อ ERA ATOM ในอนาคตนะครับในส่วนที่หนึ่งเนี่ยเราจะทำเป็นส่วนของเชิงพาณิชย์นะครับอย่างเช่น food truck หรือว่าเป็นรถ Delivery ครับซึ่งข้อดีของรถ Delivery ขนาดเล็กเนี่ยก็คือความคล่องตัวใกล้เคียงกับรถมอเตอร์ไซค์แต่บรรจุได้ดีกว่าและการ protect นะครับจากสภาพอากาศฝนตกแดดออกเนี่ยได้ดีกว่านะครับอันที่สองเรามองว่าเราอาจจะทำเป็นกลุ่มที่เป็นรถสาธารณะคือเพิ่มจำนวนที่นั่งเพิ่มขนาดมอเตอร์และขนาดของแบตเตอรี่ให้บรรทุกคนได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็อันที่สามเราก็จะทำให้ตัว ERA ATOM เนี่ยสามารถจดทะเบียนและวิ่งได้ ในท้องถนนทั่วไปครับผม ผลิตภัณฑ์ที่เป็นยานพาหนะในประเทศพัฒนาแล้วทั่วโลกเนี่ยทุกคนจะร่วมมือกันเพื่อสร้างมันให้เกิดขึ้นมาได้ ประเทศไทยก็กำลังมาครับ เราเชื่อว่าอะตอมอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดเล็กๆนะครับ ส่วนเล็กๆก็คืออะตอม มันจะต้องขยายใหญ่ แล้วก็ทำให้คนมาร่วมมือกัน สร้างรถไฟฟ้าจากเล็กๆขึ้นมา เราจะเติมช่องว่างที่เราขาดหายไปครับ ถ้าสนใจอยากติดต่อนะครับ สามารถเข้าไปที่ Facebook อี อาร์ เอ นะครับ อะตอมก็จะเจอเลยนะครับ